สวัสดีค่ะท่านผู้บริหารและผู้เข้ารับฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวทิชากร โชติพิรม เป็นตัวแทนแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ของสำนักตรวจสอบภายใน วันนี้จะขอนำเสนอเรื่องการนำ AI มาช่วยบริการให้คำปรึกษาค่ะ ปัญญาประดิษฐ์หรือ Artificial Intelligence หรือเราจะเรียกสั้นๆว่า AI AI เป็นกลุ่มเทคโนโลยีที่ช่วยให้เครื่องจักรสามารถทำงานเลียนแบบมนุษย์ค่ะ เช่นการรับรู้ภาพ การจดจำภาพ การตัดสินใจ ปัจจุบันนะคะ ปัญญาประดิษฐ์ก็ได้เข้ามามีบทบาทในหลากหลายมิติของมนุษย์ โดยเฉพาะ Machine Learning ค่ะ Machine Learning มีความโดดเด่นมากที่สุดในของกลุ่มของ AI นะคะ เนื่องจากคอมพิวเตอร์สามารถกำหนดโปรแกรมการทำงานของตัวเองได้ ทำให้สามารถคิดวิเคราะห์ข้อความ เรียนรู้ผ่านการทำนายผลลัพธ์ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยกระบวนการที่คอมพิวเตอร์ได้รับการฝึกฝนจากผู้ใช้งานนะคะทำการป้อนข้อมูลเข้าไป รูปแบบข้อมูลก็จะไม่จำกัดจะเป็นข้อมูลภาพเสียงหรือว่าวิดีโอแล้วแต่ผู้ป้อนข้อมูลนะคะ โดยจะยึดการทำงานในรูปแบบของการสอนค่ะ สอนข้อมูลด้วยการนำเข้าข้อมูลค่ะ โมเดลปัญญาประดิษฐ์ หรือเราจะเรียกว่า AI Model เป็นระบบที่ออกแบบมาเพื่อเลียนแบบกระบวนการคิด การตัดสินใจของมนุษย์ โดยเฉพาะการนำเข้าข้อมูลมาก ๆ เพื่อเอาไปวิเคราะห์ เรียนรู้ และคาดการณ์ข้อมูลและก็ตอบกลับโดยอัตโนมัติ โมเดลปัญญาประดิษฐ์ที่เสมือนสมองมนุษย์ค่ะ ของคอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้และตัดสินใจเองได้ โดยผ่านการฝึกฝนจากข้อมูลจำนวนมากค่ะ หรือพูดง่าย ๆ ว่าเราป้อนข้อมูลอะไรเข้าไปเขาก็จะมีการเก็บการจดจำก็ไปเอาข้อมูลเขามาใช้ เราก็จะเป็นคนนำข้อมูลมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ปัจจุบันนะคะมีหลายค่ายที่ให้บริการโมเดลปัญญาประดิษฐ์อย่างเช่น ChatGPT Gemini หรือว่าจะเป็น Copilot หรือ Claude ก็ตามค่ะ มีผู้ให้บริการที่หลากหลายค่ะ แต่สำหรับการให้คำปรึกษาของสำนักตรวจสอบภายในอะค่ะ เรามองว่าเราใช้เน้นการสนทนาการพูด ก็เลยเลือกใช้เป็น ChatGPT ค่ะ ซึ่งปัจจุบันนะคะ ChatGPT อะค่ะเป็นโมเดลที่มีการใช้ภาษา สามารถสร้างประโยคข้อความแล้วโต้ตอบเสมือน คล้ายกับมนุษย์มากที่สุดอะค่ะ เมื่อเทียบกับตัวโมเดลปัญญาประดิษฐ์ของหลาย ๆ เจ้า ที่เลือก ChatGPT ค่ะ ก็ได้ลองมาแล้วว่า ถ้าเราโต้ตอบกันด้วยข้อความอะค่ะ ฝึกฝนคำตอบ แล้วก็การปรับปรุงคำตอบค่ะ เสมือนที่เหมือนเราคุยกับมนุษย์กันเอง ก็เลยเลือกเป็นตัว ChatGPT ค่ะ ทำไมถึงนำ AI เข้ามาช่วยในการบริการให้คำปรึกษา ก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำว่าสำนักตรวจสอบภายในอะค่ะ เป็นหน่วยงานที่สำคัญต่อองค์กร ทำหน้าที่เป็นเครื่องมือของฝ่ายบริหาร เป็นนกลไกในการทำงาน โดยเฉพาะเรื่องการให้ความเชื่อมั่น และการให้คำปรึกษาค่ะ พูดง่ายๆคือ 2 สิ่งที่ตรวจสอบภายในต้องทำหลักๆ การให้ความเชื่อมั่นก็คือการสอบทาน ตรวจงานสำหรับการบริการให้คำปรึกษาก็จะเป็นการให้คำปรึกษาแก่หน่วยรับตรวจ แก่ประชาชน แก่ผู้บริหารทุกคนที่เข้ามาใช้บริการกับเรา เพื่อให้ยกระดับและก็ช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับองค์กรค่ะ โดยเฉพาะการเป็นที่ปรึกษา สำนักตรวจสอบภายในมีบริการให้คำปรึกษา แก่ฝ่ายบริหาร ผู้ปฏิบัติงานภายในองค์กร รวมทั้งช่วยให้องค์กร ยกระดับและก็มีการปรับปรุงกระบวนการทำงาน มีการปรับปรุงประสิทธิภาพของกระบวนการทำงานทั้งในเรื่องของความเสี่ยง ควบคุมภายในและการกำกับดูแลอย่างเป็นระบบ ปัจจุบันนะคะ การบริการรับคำปรึกษามีทั้งหมด 5 ช่องทางค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยช่องทางที่ 1 จะเป็นการส่งจดหมายทางไปรษณีย์ ช่องทางที่ 2 จะเป็นการส่งจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ 3. การส่งบันทึกข้อความสำหรับผู้ปฏิบัติงานภายในองค์กร 4. ทางโทรศัพท์ และ 5 ทางโทรสาร จากช่องทางทั้ง 5 ช่องทาง ปัญหาที่พบก็จะเป็นการฝากข้อความไว้ ไม่สามารถตอบข้อความได้ทันที มีข้อจำกัดในเรื่องของเวลาทำงาน สำหรับโทรศัพท์ สามารถให้บริการเพียงครั้งละ 1 คู่สายค่ะสำหรับการทำงานของเว็บแอปพลิเคชันที่ได้นำ AI เข้ามาใช้งานค่ะ ก็จะแนะนำกระบวนการทำงานว่าเรานำ AI เข้ามาใช้งานอย่างไรค่ะ จากภาพนะคะเป็นสถาปัตยกรรมการทำงานของเว็บแอปพลิเคชัน การใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อส่งเสริมการให้คำปรึกษาอัตโนมัติค่ะ ผู้ใช้งานทำการป้อนข้อมูลผ่านทางหน้าเว็บแอปพลิเคชัน โดยเลือกฐานข้อมูลที่ต้องการให้คำปรึกษาก่อนว่าเราต้องการสอบถามเรื่องอะไร จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการสอบถาม ระบบเว็บแอปพลิเคชันก็จะส่งทั้งข้อความและฐานข้อมูล ไปยังเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ AI ของเราหรือว่า ChatGPT ที่เราเลือกใช้ จากนั้น AI ก็จะส่งคำตอบกลับมาผ่านทางหน้าเว็บแอปพลิเคชัน แสดงผลคำตอบการให้คำปรึกษาค่ะสำหรับในเบื้องต้นนะคะ ข้อมูลที่เตรียมไว้ กับการให้คำปรึกษาทางสำนักตรวจสอบภายในได้เลือกข้อมูลที่สำนักตรวจสอบภายในได้จัดทำและสื่อสารกับหน่วยงานทั้งองค์กร อย่างเช่น แผนตรวจสอบประจำปี คู่มือการทำงาน กฎบัตร แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ระบบสามารถเพิ่มข้อมูลอื่นๆ ภายหลังได้ว่าเราอยากจะให้คำปรึกษาเรื่องอะไรค่ะ ต่อไปเราก็มาดูกระบวนการทำงานของการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อส่งเสริมการให้คำปรึกษาของสำนักตรวจสอบภายใน ว่ามีการทำงานอย่างไรค่ะ
เพื่อเข้าสู่เว็บแอปพลิเคชัน การใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ เพื่อส่งเสริมการให้คำปรึกษาอัตโนมัติ หน้าเว็บไซต์ของสำนักตรวจสอบภายในองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ การใช้งานของผู้รับบริการให้คำปรึกษา ผู้ใช้งานเลือกเรื่องที่ต้องการรับคำปรึกษา จากนั้นพิมพ์ข้อความที่ต้องการรับคำปรึกษา ระบบจะทำการวิเคราะห์ข้อความและสร้างคำตอบการรับคำปรึกษา และแสดงผลการรับคำปรึกษาผ่านทางหน้าจอ ถ้าต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ข้อความที่ต้องการรับคำปรึกษาเพิ่มเติมได้ หลังจากการใช้งาน ผู้ใช้งานสามารถประเมินความพึงพอใจ สำหรับการเข้าใช้งานของผู้ดูแลระบบ จะต้องล็อกอินเข้าสู่ระบบ เมื่อล็อกอินเข้าสู่ระบบ ระบบจะแสดงเรื่องการรับคำปรึกษา รวมทั้งสามารถเพิ่มลบแก้ไข มีการแสดงผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้งาน และมีการแสดงคำถามที่มีผู้สอบถามเข้ามาใช้บริการบ่อยมากที่สุด 10 อันดับ และมีการแสดงผลข้อคำถามที่พบบ่อยจากการใช้งานการบริการรับคำปรึกษา
เมื่อได้นำ AI มาใช้แล้วนะคะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับก็จะเป็นการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ มาช่วยให้คำปรึกษาและสามารถตอบคำถามได้ตลอดเวลา โดยผู้ใช้ได้รับคำตอบทันที โดยไม่ต้องพึ่งพาการทำงานของมนุษย์ในช่วงเวลาปกติ หรือนอกเวลาทำการ การนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยให้บริการรับคำปรึกษา สามารถลดข้อผิดพลาดในการตอบคำถามที่ไม่สม่ำเสมอของมนุษย์ AI ทำให้ข้อมูลที่ให้กับผู้ใช้งานถูกต้องและมีความสอดคล้องมากที่สุด สามารถดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้อง หรือแหล่งข้อมูลที่ตั้งค่าไว้ เพื่อให้ได้รับคำปรึกษาได้อย่างรวดเร็ว ช่วยให้ผู้ใช้งานได้รับข้อมูลจากฐานข้อมูล ให้ผู้ใช้งานได้รับข้อมูลได้ตรงตามความต้องการ โดยไม่ต้องค้นหาได้ด้วยตัวเองค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ แล้วหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพอจะเป็นไอเดียให้ผู้รับฟัง มีวิธีคิดใหม่ๆ ในการนำ AI เข้ามาประยุกต์ใช้ในการทำงานต่อไปค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ